สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Mona_Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินภูเก็ตนะคะ ทริปนี้เราจะพามาเที่ยวสองจังหวัดเลยนะคะ พังงากับภูเก็ตค่ะ เริ่มที่พังงาก่อนนะคะ ทริปนี้เรามากันห้าคนนะคะ เช่ารถจากสนามบินเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตอนนี้ขับรถอยู่ที่ถนนภูเก็ตพังงานะคะ กำลังจะเดินทางไปที่พังงาก่อนนะคะ ก็อยู่ในระหว่างที่จะขึ้นไปสะพานสารสินนะคะ ตอนนี้ ด้านซ้ายมือนะคะเป็นทะเล ที่แรกที่เราจะไปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล่องแพไม้ไผ่ก่อนค่ะ ที่โกมลคอร์เนอร์นะคะ ตอนแรกว่าจะแวะถ่ายรูปที่สะพานสารสินก่อนนะคะ แต่ว่าหาที่จอดรถไม่ได้นะคะ ขับรถเลยไป ที่จริงมันต้องเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อที่จะไปจุดดูจุดชมวิวนะคะ
รักสารสินแล้วนะ
ต้องจอดไหมคะ
โอ้ย
เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาให้จอดไหม
จอดได้จอดได้ แต่ว่าเราจะจอดไหมเท่านั้น
มันมีตำนานนะแอนสะพานรักสารสินน่ะแอนลองเปิดแล้วแอนจะรู้มันเป็นคู่บ่าวสาวเขา
ชมวิวจุดชมวิวที่ซ้ายมือ
อืมกระโดดน้ำหรือยังไงไม่รู้อะลองลองจะดูจำไม่ได้แล้วเปิด
มันมีมันมีหนัง มันมีหนัง
ถึงแล้วนะคะที่ล่องแพไม้ไผ่ของเรานะคะ โกมลคอนเนอร์ อันนี้คือรถที่จะเอาเราไปส่งที่ต้นน้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยเราไว้ให้เราล่องมากับแพนะคะ เราจะไปกันแค่สี่คนนะคะ อีกคนหนึ่งรออยู่ข้างล่าง ค่าแพนะคะ ลำละห้าร้อยบาท ไปสี่คนก็สองลำนะคะ พันหนึ่งพอดีเลยตอนนี้เราอยู่กันในรถแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วค่ะ ใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อยืดธรรมดานี้เลยนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวเปียกกันเต็มที่เลย แล้วก็เตรียมกระเป๋าพลาสติกกันน้ำไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะใส่มือถือค่ะ
อันไหนที่มันอ๋ออยู่นี่อยู่กับพี่หมอ
สองข้างทางของเรานะคะ เป็นป่าไม้ป่ากล้วยนะคะ เขียวมากเลย เอ่อ อากาศดีค่ะวันนี้แดดร้อนนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너.
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고.
ถึงแล้วนะคะทางเข้าโกมลคอนเนอร์ค่ะ ข้างในก็เป็นป่าสวน น่าจะเป็นสวนปาล์มนะคะ ก็ลึกเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งค่ะ
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한
ที่เห็นนั่นคือที่เช็คอินนะคะ ไว้ไปถ่ายรูปค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถลงจากรถแล้วเดี๋ยวไปถ่ายกันนะคะ นางแบบคนแรกเป็นป้าเพนนะคะ ตามด้วยน้องแอนคนสวยประจำแก๊งนะคะ แล้วก็พี่ติ๋มนะคะ นางแบบกิตติมศักดิ์ประจำกลุ่มนะคะ
ถ่ายกลับมานะ
ตอนนี้ก็อยู่ในแพแล้วนะคะ
แอนถ่ายกลับมานะ
เอ่อ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ
เราถ่ายกันเองก่อนหมอน ย้อนแสงไหม
มันเป็นวิดีโอค่ะ
อ้าวถ่ายรูปก่อนที่เอาแค่ถ่ายวิดีโอเหรอ
เดี๋ยวนะ
วิดีโอเหรอหมอน
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ให้เห็นฉันในวิดีโอมั้ง พี่ติมยืนไหม
เห็นแดดออกตอนแรกนึกว่าจะร้อนนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนเลยค่ะ สองข้างทางนี่แดดรำไรนะคะ แล้วก็ความเย็นจากสายน้ำด้วยค่ะ
มันมีจุดจอดให้ลงเล่นน้ำหน่อยใช่ไหมคะ
กางเกงนี่เปียกหมดเลยนะคะ น้ำเข้ากางเกง
วิดีโอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตาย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 
แพกระแทกหินนะคะ เพิ่มความหวาดเสียวนิดนึง หาพี่ติ๋มไม่เจอ อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวิดีโอมีเสียงไหม
มี
โอเคเออเราว่าจะไม่เปียกเสื้อถ้าเราลงน้ำเราก็เปียกเสื้อสิวะวายตูดตูดมัดคุ้งไปแล้วพวกนั้นโอ้ยฟ้าก็สวยหมอนถ่ายเห็นฟ้ามั้งไหมแก
หินค่อนข้างเยอะนะคะ พี่คนถ่อเรือนี่เก่งมากๆเลยนะคะ ต้องคอย
แล้ว
ใช้ไม้ค้ำยันคอยหลบหินนะคะ
โทรศัพท์ตกท่วมน้ำอันนี้เขาเรียกแก่งอะไรอะคะเขาเรียกล่องแก่งอะไรคะเนี่ย
เคียงคู่ครับ
อะไรนะ
วังเคียงคู่ครับ
วังอะไรวะหมอน
เคียงคู่ค่ะ
เคียงคู่เหรอวังเคียงคู่เหรอเคียนเหรอ
เคียงเคียง
เคียนเคียงเคียงงองูเหรอ
เคียงคู่กัน
วังเคียงคู่
เห็นก้อนหินไหมคะ น้ำก็ไม่ลึกนะคะ ค่อนข้างจะตื้นทีเดียวแหละ
อย่างนี้แหละที่จะจอดอ่ะเดี๋ยวจอดก่อนรอลำนู้นก่อนลำนู้นจะลงกันไหมลงต้องเสื้อเปียก
ตรงที่ลึกๆเนี่ยเหรอคะ
ไม่ข้าง
อ๋อ
ไอ้ตรงที่น้ำนิ่งนี่ใช่ไหม
ๆใช่
ตรงแค่วงนี้เออพอตรงแก่งนู้นก็จะไม่ได้แล้วเดี๋ยวจอดรอลำนู้นตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวเอาไงดีอยู่ที่ว่าอยากเปียกเสื้อหรือไม่อยากเปียกเสื้อแต่ถ้าเราจะลงทุนมีรูปในน้ำก็ต้องเปียกเสื้อ
นู่นเลย
ป้าเพน <laughs> ป้าเพนยืนแล้ว ลงน้ำไหมหมอนลงไหม
ลงได้มันพร้อมเปียก
ลงนะ เออ ถอดเสื้อคลุมไว้ไว้ไว้ ลงน้ำไหมป้าเพน ลงน้ำไหมเนี่ยตรงตำแหน่งเนี้ยลงน้ำลงนะ ลงแล้วมือถือเราก็ต้อง
เดี๋ยวเราจะจอดเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ
โอเค เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพอแล้วสงสารน้องเขา นี่หนูยังไม่ได้หนูเอาด้วยหนึ่งลูก
ผมสูบบุหรี่มั่งเถอะผมเหนื่อยแล้ว
หนูเอาหนึ่งลูกได้เปล่านี่เราไปตามน้ำเลยนะเนี่ย ถ้าเราไม่ฝืนอ่ะ
เอาภาพนี้ได้ไหม
มาแอนนะ
ช่วงเวลานี้เป็นเวลาของน้องแอนกับพี่ติ๋มนะคะ นางแบบประจำทริปของเรา
อ่ะพี่พอแล้วเอาแอนเดี๋ยวไปเลยพี่เยอะแล้ว แอนมีลูกกระโดดนี่กระโดดหนึ่งสอง
แอนมึงต้องมั่นใจไม่ใช่มึงนักนึกขำตัวเองอย่างนั้น
พร้อมกันพร้อมกันแอนมาพร้อมกันหนึ่งสองสามโดด
กระโดดยังไงอะ
ก็กระโดดขึ้นเหมือนธรรมดาเลยแล้วก็ชูแขนขึ้นไง
เออได้ทำทำไป
เดี๋ยวกันนะ หนึ่งสอง ไม่พร้อมอ่ะทำไม
ได้รูปถ่ายในน้ำแล้วเราก็ไปต่อนะคะ
กันแดดออกก่อนนะมันเหนียว ใกล้ถึงยังคะ ยังอีกเหรออ้าวเหรอไกลเหมือนกันนี่กว่า
กดแล้วค้างไว้อ่ะ โอ้โหกว่าจะได้ มาเอาอีกรูปดิกันค่ะ ห้าวิอ่ะสามวิ
โอ้ยเนี่ยแดดฟ้าตรงนี้สวยมากเลยหมอนเนี่ย
มีอะไรนะ สีในหัวใจ
ถ่ายวิวไว้บ้างดิถ่ายวิว
หันมาค่ะ
ถ่ายวิวฟ้าไว้บ้างไหม
สองคนนั้นไม่สนใจเราเลย
วิดีโอเหรอ
ใช่
กระดกให้เห็นฟ้าหน่อยกระดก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  เห็น เออเออภาพนี้แหละได้คนด้วยได้ฟ้าด้วย
นางแบบและช่างภาพแพลำหน้าทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะคะตอนนี้
โอ้ยสงสารป้าเพนมากเลยนะเนี่ย ตอบมันมาหน่อยด้วยจะถึงแล้ว ไลน์มาบอกว่ากินกาแฟรอถึงแล้ว อีเอบอกว่ากินกาแฟกับเค้กรออยู่หิวข้าวแล้ว พี่บอกจะถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ลงจากแพแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เปลี่ยนชุดที่เปียกออกนะคะ แล้วก็ทานข้าวที่ร้านอาหารของที่แพค่ะ นี่คือโฉมหน้าคนที่ห้าของแก๊งนะคะ เอค่ะ เราขอจบคลิปล่องแพไม้ไผ่ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเราจะไปเช็คอินต่อที่เขาหลักนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนบ้างนะคะ ที่เขาหลักค่ะ สวัสดีค่ะ